ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ผมจะพาไปเกาะติดภารกิจสุดสำคัญของกองทัพบก ที่บอกเลยว่าโคตรมัน และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ 6 พค 2568 ที่ค่ายภาณุรังสี จังหวัดราชบุรี เกิดงานใหญ่ที่กองทัพบกต้องจับตามอง นั่นคือการตรวจเยี่ยมหน่วยด้านการส่งกำลังบำรุง ประจำปีงบประมาณ 2569 ของกรมการทหารช่าง โดยท่านพลเอกณรงค์ฤทธิ์ คัมภีระ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก1พร้อมคณะ บุกมาตรวจเองถึงที่ ทำไมถึงต้องมาตรวจ เพราะงานส่งกำลังบำรุงเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการรบ ถ้าช่างไม่พร้อม อุปกรณ์ไม่ครบ ทุกอย่างจบ ท่านพลเอกณรงค์ฤทธิ์จึงมารับฟังปัญหา ติดตามความคืบหน้า และเน้นย้ำให้ทำตามนโยบายผบทบเป๊ะๆให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่สวยหรูบนกระดาษ งานนี้ไม่ได้มีแค่ฟังบรรยายนะครับ คณะตรวจเยี่ยมได้เดินดูของจริงแบบจัดเต็ม ได้เห็นการส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์สายช่างที่สำคัญทุกชิ้น โคตรล้ำ ได้เห็นการจัดแสดงกล้องตรวจการชนิดต่างๆ และห้องซ่อมกล้องไฮเทค ชมการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ช่างขนาดใหญ่ สุดยอด ตื่นตากับโครงการวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์ สิ่งประดิษฐ์ทางทหาร และเครื่องช่วยฝึกแผนกสงครามทุ่นระเบิด ที่บอกเลยว่าอนาคตการทหารไทยสว่างแน่นอน แถมยังดูการเตรียมความพร้อมสนับสนุนภารกิจ รับมือสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัย พร้อมช่วยพี่น้องประชาชนได้ทันที หน่วยรับการตรวจเยี่ยมคือ โรงซ่อมกองร้อยทหารช่าง ซ่อมบำรุงหนัก กรมทหารช่างที่ 21 โดยมีพลโทธีรพลศรีเกษม เจ้ากรมการทหารช่างให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น นี่คือการตอกย้ำว่ากองทัพบกเตรียมพร้อมในทุกมิติ ไม่ใช่แค่รบเก่ง แต่ต้องบำรุงเก่ง เพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สุดมันและเข้าใจง่ายใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์มาหน่อยครับว่ายุทโธปกรณ์หรือสิ่งประดิษฐ์ทางทหาร ตัวไหนที่อยากให้ 28HB News เจาะลึกที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์และที่สำคัญกดติดตามช่อง 28HB News ของเราไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ